อืม นี่ไม่ดูรู้ เฮ้เฮ้ ให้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  ให้ให้ให้ それではターン終了です。私のターン。ドロー。โอเคฮะ ลืมแนะนำตัวครับ วันนี้ก็ด้วยนะครับ วันนี้ผมครับ Poonzazatv นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น deck เกโคกะผสมกับเอ่อนัสซี่ใช่ป่ะ นัสซี่ แล้วก็ใส่เอ่อฟีเซอร์ เอ็ก มาด้วยนะครับ เป็นนี่คือ deck list เนี่ยก็เห็นกันละ ก็เจอกับไคริวกับสายมาตาโตกัสนะครับ ก็จะพยายาม เล่นยังไงดี ให้มัน ทันเขา แต่ก็ยังได้อยู่เพราะว่าจี้ต่อไปเป็นจี้มืด ผมว่าเล่นไหว แล้วเราก็มีเกโคกะพอดีนะครับ น่าจะได้อยู่นะครับ โอเคจบ turn ก่อนเลยไหม ทำอะไรไม่ได้ครับ I end my turn ฟิเซอร์ อี เอ็กซ์ นี่เอามารับตีนนะ <laughs> แต่ว่า ตัวมันสู้ไม่ได้ <laughs> งานวิจัยศาสตราจารย์ครับตัวสอง ใส่นาซี่มาเพราะว่าเป็นตัวแท้งมันยืนร้อยหกสิบ แล้วก็ใส่เกโคกามาตอดตอดข้างหลัง ไม่รู้จะตอดไหวป่ะ เฮ้ย ต่อไปก็ยังเป็นจี้มืด <laughs> จี้น้ำยังไม่ออกเลยนะ อ่าเขาส่งมาลาโตกัสมาครับ แล้วก็ส่งเป็นอาคุริว โอ้งานวิจัยครับ เยี่ยมเลย ก็ใช้งานวิจัยของศาสตราจารย์ครับ ตัวสอง เป็นตัวนี้ครับ อืม ที่ผมอยากได้ ผมอยากได้ ซีเอกอะ ผมสามารถยื้อเจ้า ผมลงไอ้นี่ก่อนดีกว่า เดี๋ยวเผื่อมันเป็นแบบ เผื่อมันกลายเป็นเอ่อ เอาจริงผมส่วนควรลงโดกัสป่าวะ น่าจะลงใส่โดกัสนะ ช่างมันเถอะ แล้วก็ใช้ X Speed เปลี่ยนเป็น เกโคกะ แล้วก็ ดาวกระจายน้ำครับ ไม่ใช่ดาวกระจายน้ำ อ่า ดาบหมอกนะครับ หรือว่า อี ไอ กิรินะครับ เอาจริงมันเป็นท่าดาบแห่งสายหมอกโอ้ เขาบังคับผมตีนี่หว่า ไคริว เขาไคริวมาเลย โอ้มาถึงมาพอดีเลยครับ ตัวนี้ดีตัวนี้ดี มันแบบมันช่วยเราได้หลายอย่างเลย มันเป็นอ่ามีท่าอย่าง Powder Snow นะ ก็ จริงจะตีหกสิบใส่ นี่เลยก็ได้ แต่ว่าผมคิดว่าผมจะ ให้เขาเลือกสักหน่อยแล้วกันครับ ซาบีน่าครับ โดกัสขึ้นเนาะ ถ้าคุณเอาโดกัสขึ้นอย่างนี้ผมก็จะตีคุณ ถ้าผมตีผมจะตีได้ หลาย damage เลยนะครับ แล้วก็ turn หน้าผมก็จะหนี สามสิบ damage ครับ โอเค อีกสอง turn ก็ยังไม่มีจี้น้ำ ผมก็เล่น chill แล้ว <laughs> ยื้อได้สอง turn อะ เวอร์ปะ ติดพีครับ แล้วก็ตีอีกสามสิบ ก็จะโดนไปสี่สิบ เอาขึ้นมือเหรอ เล่นแสบมาก ลงโดกัสอีกตัว เป็น support ที่เก่งจริงๆไปนั้น โอเค ผมเปลี่ยนร่าง โพสโนแล้วก็ ใช้ บอลครับ จริงจะตี โอเคเราก็ใจน้ำก่อนครับ ใส่ ฮาคุริว แล้วก็วีทีครับ เอาจี้นะเอาจี้พืชไปครับ แล้วก็ เอาตัวนี้ออกมา ตัวนี้เก่ง ผมชอบมาก มันแบบ มัน เล่นสนุกมาก ผมตีไปสี่ที damage แล้วก็ติด หลับครับผม สถานะหลับครับ ต้องเช็ค อ่า ทอยได้หัว มันถึงจะ กลับมาตีได้ ยังเอ้ย มีจี้น้ำแล้วว่ะ ผมซวยละ ผมต้องจั่วให้ได้ Executor หรือก็คือ เอ่อ อะไรนะ เอ่อ นาซี่ จั่วได้นาซี่ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันยิงแค่ห้าสิบเอง อาจจะแตกได้ ถ้าจั่วไม่เจอ จะพยายาม แก๊สลิกส์ ไม่เป็นไร อย่างน้อยไม่โดน สามสิบ damage นะ ถือว่าไหวอยู่ ยังจะเอาขึ้นอีกครับ ทอเนี่ย support อะไรวะ โคตรเลว โอเคครับ โลกัสตีสามสิบ เกลียด น่าเกลียดมาก แพ้ไหมเนี่ย น่าจะแพ้ว่ะ เทิร์นหน้าเขาน่าจะเอาไคริวขึ้นเลย ดังนั้นผมไม่ ไม่สน ก็ตัวนี้ยืนไป Powder Snow ติดจี้อ่ะลืม ติดจี้ให้ฟีเซอร์แล้วกัน Powder Snow เขาหนีไม่ได้ เขาใช้ถึงสามจี้ในการหนี ก็ลำบากหน่อย อืม ลำบากหน่อย แต่ยังตีได้อยู่ ยกเว้นจะมี Special โอเค แล้วก็ติดพิษตาย ตายเลย อันนี้ขึ้นไป นาซี่มาแล้ว ถือว่าดี เล่นแค่นี้แล้วกัน แล้วก็เรากระจายน้ำใส่ข้างหลัง แล้วก็ไอซ์วิงครับผม โอเค จบเทิร์น เลือดเราเยอะมาก <laughs> ก็คือไม่ตายแน่ๆ แก๊สลิกส์ โดนสิบ damage เข้า turn โดนอีกสิบ อีก special มาแล้วครับ <laughs> มันมาแล้ว แต่โกเมเทโอ โอ้ย แต่ยังไหวอยู่ <laughs> แต่ก็ไม่น่าไหวแล้วนะ น่าจะแตก ถ้าไหวก็คือมันจะโดนห้าสิบสามตัว อันนั้นเอาไหว ตีไคริวนี่แหละ ก็คือต้องลุ้นดวงครับ เกมนี้ เอาไป ลุ้นดวงดีกว่า จัดไป ก็คือโดนห้าสิบเนี้ย สี่ตัว เราไม่ต้องโดน อี เอ็กซ์ สองตัวด้วยนะ ก็คือแบบโดนข้างหลังอะ <laughs> ต้องโดนข้างหลังอะ สองตัว ร้อย ร้อย ร้อยหนึ่งอะ ยากว่ะ ยากมากอะ โพชั่นสองใบเพื่อนผมตีแปดสิบ ตายอยู่ดี แล้วก็ไม่ดู ปัก อ้าว สวยดิ <laughs> ไม่ตายด้วย โคตรเวอร์อะ เลือดเหลือสิบ <laughs> ยังไงอะ ยอมเลย <laughs> ดวงดีจัดเลย โอเค เกโกกะครับผม เกมนี้ก็ดวงดีนะ <laughs> เขา เขาดวงไม่ดี แต่เขาเล่นแบบ เออ หลบสองรอบเลยนะ โดกัสมี support หลบสองรอบ แล้วก็ ผมก็พยายามตอดให้ได้ โอเค ขอบคุณที่รับชมครับผม